สบายนอนไม่ปวดหลัง
อันนี้รีวิวที่นอนค่ะ
ครับผม
ให้พ่อค้า
ครับ
อันนี้ราคาพันเก้า
ถ้าเอาอย่าลดให้ครับ
อืม แล้วอันใหญ่ๆนั่นล่ะคะ
อันใหญ่ๆนั้นสามพันเก้าครับ
อ๋อสามพันเก้าแล้วอันนี้ล่ะคะอ๋อ
เป็นยางผสม ถ้าเป็นยางพาราตัวนี้ครับ
อืม
ถ้ายางตัวตัวนี้สามพันเก้าแล้วก็มี
อ๋อ
สองพันสองพันเก้าตัวนี้ดำด้วย
อื ม
ครับผม ถ้าเอาลดให้ได้
ค่ะ เดี๋ยวถ้า มันจะมีหลายวันอยู่หรอกนะคะ
ครับผมช่วยประเดิมหน่อยสิ
ค่ะ
<laughs> อ่า
<laughs> เดี๋ยววันหลังค่ะ ทางนี้ก็สวย ค่ะ ทางนี้คือที่นอนค่ะ ทางนี้คือเสื้อผ้า <coughs> นั่นแหละค่ะ เสื้อผ้า ลาย เป็นงานใหญ่อยู่ดอกค่ะ งานใหญ่ของเพิ่นทุกปีแต่นี่ร้านค้ายัง <coughs> ยังมาบ่เต็มปานใดงานเริ่มวันที่สี่ งานเริ่มวันที่สี่แต่วันนี้เป็นวันเตรียมงานวันที่สองนะคะ วันที่สอง ค่ะ <coughs> ค่ะย่างเบิ่งไปเรื่อยๆค่ะ
ก็กว่าเรามานั่งเราครึ่งชั่วโมงแล้วก่อนหน้านั้นอ่ะ คือผมรู้ว่าแต่เกือบเรา
นี่เป็นกระเป๋าค่ะเนี่ยกระเป๋า เข็มกระเป๋าเข็มขัด แว่นตาก็มี
หาเป็นรุ่นไหนนะ
ค่ะ เข็มขัดกระเป๋า งามๆสวยๆทั้งนั้นเลย ค่ะอันนี้เสื้อผ้า เสื้อผ้า เหรอค่ะงามงามพอละ ค่ะ นี่ค่ะมีเคสโทรศัพท์บอกว่า ค่ะ ร้านยังวางบ่เต็มเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันที่สองวันที่สี่ค่อยเริ่มงาน นะคะ นะคะเสื้อผ้า ร้านเป็นต่อ แฟชั่นนี่ค่ะ ค่ะ ตัวละร้อยค่ะ ค่ะ ค่ะสำนีพอก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ